It's almost time, Yuri. The meeting will be on the second floor.
โอเค ใส่กระสุนเตรียมพร้อม sniper บนหอคอยเหมือนเดิมจ้า
Heads up, Makarov's convoy is arriving now.
เหมือนเราต้อง
I see it.
ดักฆ่าใครสักคนหนึ่งเลยอะ
Four armored vehicles. No visual on Makarov yet.
หรือสกัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
They're stopping in front of the hotel.
Do you see him?
ใช
Aye, there's a bastard.
่
Third vehicle. Shite.
โหรถถังติด
Think he's looking right at us.
อาวุธนี่คนเหมือนบังคับอยู่ข้าง
Easy.
ล่างอะทุกคน
Just sit tight.
รถถังติดอาวุธทั้งหน้าทั้ง หลังอะแล้ว
They're pulling into the garage now.
ก็มีรถสองคันนี้เลี้ยวเข้าไปในตึก แจ้งว่าต้องเป็น รถคนใหญ่คนโตแน่เลยอะมีรถถังติดอาวุธคุ้มกันทั้งหน้าทั้งหลังอะ
All right, Kamarov, you're up. Kamarov, do you read me?
Probably forgot to switch it on.
Doesn't matter. Makarov's here. We move forward with the plan.
เนี่ย
I'm in position. Ready?
หรือว่าเราต้องกำจัดสองคนหน้า
Yuri, find Price in your scope.
ประตู ที่เราเห็นน่ะซ้ายขวา
He's at the top of the hotel.
เนี่ยเมื่อกี้ฟางเห็นสองคนหน้าประตูเขาเข้าไปแล้วเหรอ
Bring it up and right.
น่าจะเข้าไปแล้วนั่นน่ะสามเลย
Bring it up a little. We got you.
มันมีอะไรแวบๆแบบนั้นไพ่นี่ นายพลไพ่นี่ เราไม่น่าจะกำจัดไพ่นะ
We got some activity on the balcony.
ไพ่กำลังลอยตัวลงมา เราต้องช่วยไพ่
Take them out together, Yuri. On you.
เราต้องกำจัดพวกนี้เพื่อช่วยไพ่
Breaching.
ไป อ้าว
Take them out together, Yuri.
เราเผลอยิงไพ่อะ
On you.
ต้องให้ไพ่ลงมาก่อน ไป เรากำจัดคนข้างล่างเพื่อไพ่4 คนใช่ ไหม
Yuri, take him out. Let's go.
ปึ๊บ ไปแล้วหนึ่ง
Breach. Got him.
ไปแล้วสอง ไปแล้วสาม
Target down.
อย่ายิงไพ่ ยิงทุกคนได้ยกเว้นอย่ายิงใครพอ
What the hell? Price, who is that?
Kamarov.
เหมือนไพ่แบบเข้าไปข้างในได้แล้วอะ
Ад ждет тебя.
Price, get out of there!
ระวังไพ่ระเบิด
Yuri, my friend.
หูดับตับ ไหมเลย
What the hell's he talking about? Get out now!
เราต้องหนีแล้ว เราก็โดนระเบิดเหมือนกันระวังสู้ โอ้ยเจ็บ วิบอีกแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่วิบเลย สู้ เฮ้ยอย่าตายนะสู้ ไปเร็วเร็ว
Yuri!
เตือนยูริ ซุป ไหวไหม ลุกขึ้นโอเคเราต้องไปแล้ว มาเป็นหากระสุนเลย เราต้องตามไพ่ไปก่อน วิ่งเท่านั้นที่ของโลก ระวัง ว้าวว้าว ไพ่ วิ่งเท่านั้นที่ของโลกเขาต้องแบกสูงไปด้วย ระวัง ไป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  ไปได้ ระวัง เค ไปเราต้องแบกซุปไปด้วยโอ้โหไฟ แข็งใจไว้แข็งใจไว้นะ ไป follow คือตามไพ่ มาเร็ว โอ้ย โอเค ตั้งสติ ตั้งสติก่อน โอเคเหมือนว่าไพ่เข้าประตูไปแล้วนะ อ่ะยังนี่วะ เราต้องไปทางไหนอ่ะ หาศพไว้นี่ก่อน อ่ะเอาปืนไป
It's not safe here.
ฉันจะดูแลไพ่เองเฮ้ยฉันจะดูแลศพเอง
Back in this.
ไป โอเค ได้ปืนมาแล้ว
That chopper's circling back
บังอาจที่ทำเพื่อนตัวแบบนี้เหรอ มา
Make it.
มา มาเพื่อหัวหน้าอันรักยิ่ง
We need to get the hell out here.
ซัดไป ไป ไม่กลัวกันหรอก เราต้องปกป้องไผ่กับซู ซัดไปลงมา ยิงมายิงกลับไม่โกง ทำให้ฉันบาดเจ็บ
Nice shot, son.
กับลูกพี่ฉันบาดเจ็บฉันไม่กลัวแกหรอก
We're moving up to the statue.
ไปยิงซัดซัดแหลก มันอยู่ข้างบนชั้นสอง ตรงหน้าต่างเราต้องซัดมันให้หมอบหมอบหมอบ เออตายแล้ว ไม่มีแรงแล้วล่วงแล้ว ใส่กระสุนตัด ไปยิง เออ อยู่ทางไหนของมันวะเนี่ย มันชี้ลูกศรเหมือนทางซ้ายนะ เออยิง ซุปก็พยายามช่วยยิงนะ ถึงแม้ว่าจะสนแผลอะ แต่ยังได้อะ
We can't stay here. Come on, this way.
ไป ไป เราต้องหนีออกจากตรงนี้กัน ไป sniper บนหลังคาเราเข้าตึกได้แล้ว อ่ะ อย่าอ่อนแอสู้
Through here, let's go.
เราต้องดู อ่ะยิง ยิงไปหนึ่ง ใส่กระสุนก่อน มันมาทางไหนวะเนี่ย สายตาสอดส่องสายตาสอดส่องอ๋อมันวิ่งมายิง เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไป นั่นแหละนั่นแหละซัดแล้วมันต้องมาจาก จังหวะนี้โอเคออกจากตึกได้ เฮ้มันเหมือนมันแผ่นตูดแนบอยู่เหมือนกัน เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้
On the street.
ไป เออ ยิงยิง อุ้ยมันมีรถมา
Yuri, take care of them.
ไอ้รถที่มันเข้าไปในตึกตอนนั้นนี่ว่าสองคันน่ะ
Through the building.
ไป เออระเบิดไป เออ ไป นั่นแหละ นั่นแหละระเบิด เออนั่นแหละ รถตู้คันที่สาม ใส่กระสุน เตรียมลุย ซัดซัดใส่กระสุนมันเจาะ ไป เฮ้
They'll just keep coming. Don't stop, keep moving.
เฮ้ เราต้อง หนี
Just leave me, Price. No! I'm getting you out of this.
Head for that building to the northwest.
ระวังระวัง ไปไปข้ามไปข้ามไปให้ได้
Cover our six.
เฮ้ มันมาแล้วฝั่งนู้น ไป เออยิงยิงยิงเราต้องยิงสกัดช่วยไผ่ ถ้าคนมากก็ปาระเบิดไป ไป
We made it, Soap! Just hold on!
เค ใส่กระสุนก่อน โอเค มันมารอบทิศทางเลย โอ้โห โหเหลือ18นัด คิดปูแล้วนะ ไม่เป็นไร ใจยังสู้
Yuri, we need to move, Soap!
โอเคอัน นี้เพื่อนเรา
Get over here and cover us!
ใคร
We've got wounded!
เค
Get him inside!
เขามาช่วยแล้ว
Let's go, let's go!
เคเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า เค
Clear the table!
หาซุปมาได้
So, put pressure on the wound!
โอเคเราต้องตื่นตัวตลอดเวลา ห้ามเลือดให้ซุปก่อน
Not now, Soap. Just rest.
ใจเย็นๆไว้ใจเย็นๆไว้
Medic! Come on, stay with me, son.
ตื่นสิตื่น ฉันบอกให้แกตื่น ยูริก็พยายามห้ามเลือดไว้ สู้ไปนะไม่อยากเกิดเหตุ เศร้า
No, no, no,
ไม่อุตส่าห์พามาถึงขนาดนี้แล้วซุ
So! No!
ป
So! You have to go now! Get off me!
โอ้ย เขาตายแล้วอ่ะ
I'm sorry.
ฉันขอโทษ โอ้ย มาเป็นหากระสุนเลยอะ เราต้องไปแล้วเราต้องตามใคร ไป เอ้า ทำไมไผ่ทำร้ายเราอะ
Soap trusted you. I thought I could too.
เขาต้อง คิดว่า
So why in bloody hell does Makarov know you?
เราเป็นคนทำให้ซุปต้องตายแน่ๆเลย ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น
I was young and patriotic
ก็ตกลงมาด้วย กันนะ
when I first met Vladimir Makarov.
Yuri,
อะไรอ่ะ
wake up. Zakhaev wouldn't want you to miss this. This deal will generate millions for our cause. Money can buy many things, even power. The road to our future begins here, my friend.
คิดว่ายูริเป็น ไส้ศึกแน่เลย อ่ะ ไพน่าจะคิดว่ายูริเป็นไส้ศึกแน่ๆเลย ทำให้ซุปต้องตายทั้งๆที่ตกลงมาด้วยกันทำไมซุปตายแล้วยูริไม่ตายประมาณเนี้ย
Never forgot what we did for him.
แน่ๆเลยอ่ะ
Our reward was power.
อันนี้ย้อนอดีตยูรินะคะทุกคน
But power corrupts.
Today, we show the world our true strength. Perhaps it will give you some as well. Is everything ready? Do it.
Thousands of souls extinguished by the push of a button.
ยูริก็เหมือนผ่าอะไรมาเยอะเหมือนกันเนี่ย
Stand Yuri. This is only the beginning.
This wasn't war. It was madness.
ไพคิดว่าเราเป็นไส้ศึกแน่ๆเลย
I know you're done, Yuri. Ally, my betrayal.
อะไร เนี่ย
Told them what happens here today will change the world forever. Nothing can stop this. Not even you.
เกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ย ต้องกระเสือกกระสน กระเสือกกระสนที่จะรอดอ่ะ โหที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้ เหมือนรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะที่ผู้คนโดนยิงอ่ะโศกนาฏกรรมกลางเมืองอ่ะ เก็บปืนมาก่อน เอาวะ เอาวะ ผู้คนบริสุทธิ์ล้มตายเป็นจำนวนมากเลยอ่ะ เอ๊ะ โอ้ยโซซัสโซเซใจก็ตึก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 โอ้ยจะหลุดออกจากหัวใจแล้ว เนี่ย
I was a soldier of Russia, not a taker of innocent lives. But in his eyes,
ทำไมมันรู้สึกสับสน งงงวยอยู่ใน
this marked me as the enemy.
หัวไปหมดวะเนี่ย
Okay, Yuri.
โอเคยู ริ
You bought yourself some time.
ไป
For now.
มีการจ่อปืนไว้ที่หัวยูริด้วยนะ